สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า คลิปนี้สิแนะนำตัวจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิแนะนำตัว <laughs> FC เพิ่นถามมาว่าอยู่ไสว่าซั่นสวนนี่อยู่ไสอยู่จังหวัดใดว่าซั่นจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิแนะนำตัวให้รู้จักกันแน่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ลึงได้แก่นกัน เพื่อว่าพี่น้องป้องไป ผู้เพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวก็มาได้เด้อพี่น้องเด้ออยากมาเยี่ยมยามถามข่าวก็มากันได้จ้าพี่น้อง <laughs> ยินดีต้อนรับจ้าอยู่สวนตลอดจ้าพี่น้อง สวนนี้อยู่บ้านดุนเล่าไส้ทองจ้า บ้านดุนเล่าไส้ทองตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรจ้าพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากทักไลน์ก็มีเบอร์โทรได้อจ้าเด้อในไลน์ก็มีเบอร์โทร เบอร์โทรเป็น ID ไลน์จ้าพี่น้อง เบอร์โทรก็0651121280 0651121280จ้า อันนี้เบอร์โทรเป็น ID ไลน์จ้า หรือว่าผู้ใดสิอยากทักเขาข้อความเฟซก็ได้เด้อจ้าเด้อเฟซกับเฟซบุ๊กแม่ลำไพเหล่าจันอันนั่นล่ะจ้าเฟซบุ๊ก แต่ว่าเฟซบุ๊กตัวเล่นประจำก็คือเป็นเฟซบุ๊กมันเป็นครีเอเตอร์เด้อพี่น้องเด้อทักเข้าไปก็ได้จ้า มีปัญหาอีหยังหรือว่าอยากปรึกษาอีหยังหรือว่า อยากได้คำแนะนำอีหยังกะทักเขาได้เด้อจ้าเด้อเฟซบุ๊กกับแม่ลำไพเหล่าจันอันนั่นล่ะจ้า คลิปนี้ เอาจากเริ่มแรกจ้าพี่น้อง การปรุงดินคือเก่าล่ะจ้า เพราะว่า คลิปก่อนทุกคลิปสิบ่เห็นขั้นตอนแรกเนาะจ้าเนาะพี่น้องสิบ่เห็นขั้นตอนแรกว่าเฮ็ดจั่งใดได้ยินแต่ว่าเอาเศษไม้ใบหญ้าใส่มื้อนี้ก็เลย มื้อนี้พามาอยู่โซนหน้าสวนจ้าพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนหน้าสวนเพิ่งเคลียร์แล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่ายังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วจ้าสิปรับปรุงใหม่ปรับปรุงใหม่หลายอยู่จ้าสิได้ปรับปรุงใหม่หลายอย่างหลายแนวอยู่ กับเพิ่งมาเฮ็ดมื้อวานนี่จ้าเฮาแต่เอาหญ้าออกแล้วก็เลยเฮาแต่เริ่มเฮ็ดจ้าพี่น้อง ทางนี้จะเป็นโซนหน้าสวนจ้าพี่น้องโซนหน้าสวน นี่จ้าแต่กี้สิเป็นบ่อจ้าเป็นบ่อเขาจำลอง เป็นบ่อเขาจำลองก่ออิฐขึ้นสองก้อน เอาผ้าห้องเอา ซึ่งบ่ได้เทพื้นจ้าบ่ได้เทพื้นเอาผ้าห้องเอา ที่นี่ก็เลยเซาเฮ็ดบ่อจ้าเซาเฮ็ดบ่อก็เลยสิเฮ็ดเป็นแปลงผัก เอาหญ้าเขาจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ว่าสิดัดแปลงเฮ็ดแปลงผัก เศษไม้ใบหญ้ามีหยังก็ขนเข้าไปจ้าพี่น้องหลายเท่าใดแฮ่งดีจ้าสิได้ขนเข้าอีกอยู่จ้านี่ยังบ่ทันพอเด้อจ้าเด้อนี่ ขนเข้าไปหลายๆจ้าพี่น้อง ที่นี่ถ้าเฮาตีขอบตีหยังเรียบร้อยแล้ว เอาดินใส่จ้าพี่น้อง เอาดินกบหน้าเพิ่น จักข้อมือหนึ่งซะก่อนเด้อจ้าเด้อแล้วก็เทแกบลงพี่น้อง เทแกบสดๆนี่ล่ะจ้าเทแกบสดๆลงแล้วก็เอาดินถมข้างบนอีกแล้วก็ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายแล้วก็สมเข้ากันเลยจ้าพี่น้อง ผสมเข้ากันแต่ว่าเหลือดินที่ปกหญ้าไว้นั่น ข้อมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เว้าง่ายๆก็คือบ่ให้ฝุ่น บ่ให้ฝุ่น กับหญ้าเขาสัมผัสกันจ้าพี่น้องบ่ให้ฝุ่นกับหญ้าเขาสัมผัสกันจ้ากับแกบ ถ้าเขาสัมผัสกันมื้อใด ถ้าเขาอยู่นำกันมื้อใด เขาสิเกิดความร้อนจ้ะพี่น้อง เขาสิเกิดความร้อนทันทีเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเขาสิเป็นปุ๋ยจ้า เขาสิทำหน้าที่เป็นปุ๋ย ที่เฮ็ดแบบนี้ ที่เอาเศษไม้ใบหญ้าใส่แบบนี้ก็คือ หนึ่ง สร้างแหล่งอาหารไว้ให้ปลวก ไส้เดือนเขามาอยู่จ้า ไส้เดือนเขามาอยู่ เขาก็สิมาทำหน้าที่แทนเฮา เขาสิมาย่อยสลายให้เฮา ย่อยสลายซากพวกนี้ล่ะจ้า พวกผัก พวกหญ้า พวกเศษไม้ใบหญ้าทั้งหลายนี่ล่ะ เขาสิมาย่อยสลาย ปลวกแฮ่งดีจ้าพี่น้อง ปลวกเขาจะมีจุลินทรีย์ในตัวเด้อจ้า เขาสิมีจุลินทรีย์ สิมีสารย่อยสลายอยู่ในตัว เขาสิย่อยสลายเศษพวกนี้ แต่ว่าบ่เป็นอันตรายกับพืชผักที่ยังมีชีวิตของเฮาอยู่ เขาสิย่อยเฉพาะพืชผักต้นไม้ที่ตายแล้วจ้าพี่น้อง ส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาสิบ่สนใจจ้า เขาสิบ่ทำลายบ่ได้จ้า เขาสิบ่เป็นอันตรายกับต้นพืชเป็นๆ ของเฮา หลายๆ คน ผู้เฒ่าโบราณ บางคนเพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คันเฮ็ดแปลงผัก คันมีเศษไม้ใบหญ้าเพิ่นเอาออกซะให้แปนว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เพราะว่าย้านปลวกไปกินผัก ย้านปลวกไปซน ย้านไส้เดือนไปหม่นผัก บ่มีปัญหาจ้า บ่มีปัญหา เขามาพรวนดินให้เฮาพี่น้อง เขามาทำหน้าที่แทนเฮา คือเฮาเฮ็ดลงไปแล้ว แปลงผักแบบนี้เฮ็ดลงไปแล้วบ่ได้พรวนดินจักเทื่อ คือแบบนี้จ้า ตัวนี้เฮ็ดสำเร็จแล้วจ้าพี่น้อง ตัวนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็คือ แปะแล้วปลูกแล้วเรียบร้อยจ้า หญ้าก็สิอยู่ทางใต้พุ้นล่ะพี่น้อง แบบนี้ก็ปลูกไปเลยจ้า คือบ่ได้หมักดิน สูตรนี้คือเฮ็ดมานี่ 2 ปี 3 ปีแล้วจ้า ถามว่าได้สูตรมาแต่ไส จากประสบการณ์ จากประสบการณ์พี่น้อง จากประสบการณ์เจ้าของเองจ้า ถามว่าเคยไปอบรมมาบ่ ไปนำเกษตรเพิ่น เกษตรอำเภอ แต่กี้ก็เป็น คือเว้าง่ายๆ คือสวนนี่เป็นสวนตัวอย่างจ้า เป็นสวนตัวอย่าง ซึ่งเพิ่นก็พาทีมงานเกษตรอิหยังมาอบรมอยู่บ่เซาจ้า แล้วอีกอย่างผู้เว้าอยู่นี่ก็เคยไปเป็นวิทยากร ไปอบรมให้หมู่คือกันจ้า อบรมหลายๆ เรื่องหลายๆ ราว เกี่ยวกับผักไฮโดร เกี่ยวกับการปลูกผัก เกี่ยวกับการปลูกพืช เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรนี่แหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่บ่เอาวิชาการมากมายจ้าพี่น้อง <laughs> ไปจ้า ไปอบรมหลายๆ โครงการ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ไปอบรมมาเบิดจ้าพี่น้อง แล้วก็เคยไปเป็นวิทยากรอบรมความรู้ให้หมู่ แต่ว่าสิบ่เน้นวิชาการจ้าพี่น้อง ผู้เว้าอยู่นี่สิบ่เน้นวิชาการจ้า สิเอาภาคปฏิบัติ <laughs> เอาภาคปฏิบัติ เพราะว่าวิชาการบ่สู้ภาคปฏิบัติดอกพี่น้องอีหลี วิชาการเพิ่นก็ดีอยู่จ้า ก็ดีอยู่ แต่ว่าภาคปฏิบัติคือสมัยนี้การพัฒนาการเฮ็ดเกษตร มันเปลี่ยนแปลงไปหลายกว่าสมัยเก่าสมัยโบราณแล้วจ้า มันเปลี่ยนแปลงไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันเปลี่ยนแปลงปรับประยุกต์ ปรับประยุกต์ไปกับสถานการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องปรับต้องเปลี่ยนให้เข้ากับทันสมัย แต่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือเก่าจ้า ยึดหลักความพอเพียงคือเก่า คือเน้นประหยัด เน้นประหยัดคือ วัสดุที่เฮาใช้ คือบ่ให้อิหยังมากมาย เฮ็ดแบบพอเพียง มีไม้เฮาเอาไม้ของเฮานี่ล่ะ มีไม้มีไหล มีสิ่งเหลือใช้ เฮาก็เอาของเฮานี่ล่ะมาเฮ็ดมาใส่ แต่ว่าคือบ่เน้นฟู่ฟ้าหรูหราอิหยังมากมาย แล้วก็บ่มากมายอิหยัง แล้วก็บ่มีวิชาการอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง ไปเรียนมา ทางวิชาการก็ไปเรียนมาหมด <laughs> ไปอบรมมาหมดจ้ะ ไปสอนหมู่ก็ไปสอน แต่ว่าหังบ่เอาวิชาการอิหยังมากมาย สอนหมู่ก็สิเอาแบบนี้จ้ะ เอาแบบง่ายๆ เอาแบบภาคปฏิบัติ ส่วนมากสิเป็นคนชอบปฏิบัติหลายกว่าทฤษฎีจ้ะ เพราะว่าเว้าง่ายๆพี่น้อง คนเฮามีแต่เว้าแต่เว้าแต่เว้าซื่อๆ มันเว้าได้เบิดจ้ะ ความเว้ามันเว้าง่ายง่ายพี่น้อง เว้าไปไสก็เว้าไปได้เบิดพี่น้อง บ่ข้องบ่คา แต่ว่าปฏิบัติได้บ่ แล้วถ้าเกิดปัญหาสิแก้ได้บ่ สมมุติว่าเฮาไปจำเพิ่นมา เฮามาสอนหมู่ เฮามาเว้าสู่หมู่ฟัง แล้วทีนี้ถ้าเกิดปัญหา ถ้าเพิ่นถามมา เฮาสิตอบได้บ่ <laughs> เฮาสิแก้ปัญหาได้บ่ <laughs> ถูกจุดบ่ นี่ล่ะคือปัญหาจ้ะ ภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติมันแตกต่างกันจ้ะพี่น้อง มันแตกต่างกัน ก็เลยเน้นคือเน้นภาคปฏิบัติ อยู่นี่สิบ่ถิ่มหญ้าจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เสียออกสิกองไว้จ้ะ สิกองออก สิกองไว้แบบนี้ เวลาทำแปลงขึ้น ยกแคร่ขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าเฮ็ดแปลงยกขอบนี่ก็บวกเก่าคือกันจ้ะนี่ เอาหญ้าลงบ่น้อยจ้ะพี่น้องนี่ เอาหญ้าลงบ่น้อย เอาหญ้าลงไว้แล้วสิตีขอบจ้ะ สิตีขอบค่อยสิเอาดินเข้า สิเฮ็ดแปลงคือกันจ้ะ แต่กี้ก็เป็นบวกแหนแดงจ้ะพี่น้อง อยู่นี่สิบ่ถิ่มหญ้าจ้ะ ต้องการที่สุดคือต้องการหญ้า บางเทื่อบ่มีฮอดขี้ฝุ่น ฝุ่นก็บ่ค่อยได้ใส่จ้ะ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่มีก็ได้ใส่ บ่มีก็บ่ได้ใส่ ผสมแต่แกลบกับดินข้างบน ข้างล่างก็คือเป็นหญ้า รอบนี้ก็อาจจะบ่งาม ถ้าเฮาบ่มีฝุ่น รอบนี้มันอาจจะบ่งาม แต่ว่ารอบรุ่นเฮาเอาผักออกแล้ว เฮาส่งขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องนี่ ส่งขึ้นมาเลย ในดินเฮาส่งขึ้นมาเลย เปื่อยแล้วจ้า ละลายไปเบิด บ่มีหยัง เป็นดินไปเลยจ้าพี่น้อง บาดนี้ทีนี้รอบสองงามจ้าพี่น้อง งาม หรือว่าถ้าผู้ใดมีน้ำหมัก EM หรือว่าน้ำหมักอิหยังต่างๆ ก็เอามาหดก็ได้จ้า หดตอนเฮากองหญ้าไว้แบบนี้พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ใส่น้ำหมักแหนแดง น้ำหมัก EM ก็มีคือกันจ้า ก็ใส่อยู่จ้า ก็ใส่อยู่ แต่ว่าส่วนมากรดน้ำผักจะใช้น้ำหมักแหนแดงจ้า เฮ็ดน้ำหมักแหนแดงก็เฮ็ดบ่ยากหรอกจ้าเฮ็ดง่ายๆเดี๋ยวคลิปรุ่นสิเฮ็ดน้ำหมักแหนแดงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากใส่กับผักจะใส่น้ำหมักแหนแดง แปลงยกแคก็เฮ็ดแบบนี้คือกันนี่จ้านี่แหละจ้าขั้นตอนแรก มื้อนี้ก็เลยทำคลิปให้เบิ่งว่าขั้นตอนแรก เฮ็ดจั่งใด แปลงยกแคก็เฮ็ดแบบนี้ขอบก็จะประมาณนี้จ้าพี่น้องขอบก็จะประมาณนี้ เอาหญ้าใส่แบบนี้แหละจ้า มื้ออื่นก็สิเอาดินเข้า แล้วก็ผสมแกบใส่ข้างบนกับดิน กับขี้ฝุ่นถ้าเฮามี ง่ายๆแบบนี้จ้า ผู้เว้าอยู่นี่บ่วิชาการอิหยังมากมาย เคยผ่านการอบรมมา เคยไปอบรมคนมาแต่ว่าสิบ่เน้นวิชาการอิหยังมากมายสิบ่เน้นความเว้าจ้าแต่ว่าสิเน้นภาคปฏิบัติ ดินตัวนี้คือกันจ้าแต่กี้เป็นแปลงยกแคยาวไปพู้นจ้าพี่น้องเป็นแปลงยกแคแบบนี้จ้า ที่นี่เฮาเอาไม้เฮ็ดเทิงความยาวของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ความยาวของเพิ่นยาวคัก ก็เลยบ่ไหว <laughs> บ่ไหวในการว่าสิเฮ็ดใหม่สิซ่อมสิแซมใหม่ประมาณนี้แหมพี่น้องก็เลยโละลงเลยจ้ะโละลงเลยที่นี่ดินเพิ่นผ่านการปรุงเทื่อนึงแล้วจ้าพี่น้อง ตัดผักออกไปรอบนึงแล้วเด้อจ้านี่ตัดผักออกไปรอบนึงแล้วขายเบิดไปรอบนึงแล้วจ้านี่รุ่นที่สองของปีนี้จ้าพี่น้องผักซี่กำลังเกิดกำลังงาม งามจ้าผักงามซึ่งบ่ได้อิหยังมากมายเพราะถ้าเขาแต่เกิดมาเฮาก็รดน้ำหมักน้ำหมัก EM น้ำหมักแหนแดงที่เฮาเฮ็ดไว้ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้ามีติดสวนก็ดีจ้ะ อยู่นี่ มีหมดเพราะว่าเฮ็ดไว้ใช้เพราะว่า เฮ็ดแบบบ่ได้เน้นเคมีอยู่แล้วเราก็ต้องหาตัวเสริมให้เขาก็คือมีน้ำหมักแหนแดงน้ำหมัก EM หรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสริมให้เขาก็ได้จ้ะพี่น้อง แปลงนี้ มาเฮ็ดไว้บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องคาแต่ไปงมอยู่ทางพู้นหนอนกินหมด หนอนตัวใหญ่ๆหนอนหนังหนา เดี๋ยวคลิปรุ่นสิเว้าถึงเรื่องหนอนเด้อพี่น้อง <laughs> สิเว้าถึงเรื่องหนอนมื้อนี้ค่ำแล้วจ้า สิเว้าถึงเรื่องหนอนหนอนนี่มีอยู่สองประเภทแล้วก็สิเว้าถึงวิธีกำจัดหนอนแบบง่ายๆจ้าพี่น้อง อยู่นี่กำจัดแบบง่ายๆเดี๋ยวคลิปรุ่นสิเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องอันนี้บักถั่วทั้งข้างกำลังออกดอกจ้าพี่น้องถั่วทั้งข้างกำลังออกดอก ลุกลงมาค่ำโพดจ้าพี่น้องก็เลยค่ำก่อนจ้าก็เลยเฮ็ดคลิปได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยเฮ็ดคลิปได้ส่ำนี้ล่ะ อันเสียหญ้าแล้วก็งุ้ม เฮ็ดตัวนี้ล่ะจ้าก็เลยเมื่อยก็เลยนอนบ่หูเมียพี่น้องก็เลยหูเมียขึ้นจนว่าค่ำ <laughs> ก็เลยคิดพ้อว่าสิเฮ็ดไอ้คลิปขั้นตอนแรกขั้นตอนก่อนสิลงมือปรุงดินก่อนสิเอาดินเข้า มันสิเป็นหน้าตาแบบใดว่าซั่นคิดพ้อก็เลยลงมาเฮ็ดลงมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า อันโซนนี้จะเป็นโซนหน้าสวนจ้าสิได้ปรับปรุงหลายอยู่จ้า โซนหน้าสวน สิได้ปรับปรุงหลายอยู่จ้าสิได้ปรับปรุงหลายอันหลายอย่างอยู่บ่แล้วง่ายดอกจ้าอยู่โซนนี้ก็สิหลายมื้ออยู่พี่น้องคอยเฮ็ดไปจ้าเฮ็ดเกษตร เฮ็ดของเจ้าของเองดอกพี่น้องบ่มีผู้ใดมาเขี่ยวขอดบังคับเฮาดอก เฮาเมื่อยเฮาก็นอนจั่งซี้ล่ะ นอนจนว่าเพลินจนว่าค่ำจ้าพี่น้อง นอนจนว่าเพลินจนว่าค่ำ เฮ็ดอาชีพอิสระจ้าพี่น้อง เกษตรเป็นอาชีพอิสระ เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด เฮาเมื่อยเฮาก็นอน เฮามันเฮาก็ลุกมาเฮ็ดจ้า เฮ็ดไปเฮาก็มีความสุขไปนำจ้าพี่น้อง ทำไปมีความสุขไปด้วยจ้า เฮ็ดเกษตรเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข บ่ได้เขี่ยวขอดลอดเล็มอิหยังมากมายดอกจ้า เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้จ้าพี่น้อง เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ สุดท้ายก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้าแล้วจ้า <laughs> ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตร ผู้ใดท้ออยู่ก็อย่าท้อเด้อจ้าเด้อ สู้ต่อไปจ้า มันเป็นอาชีพที่ดีที่สุดแล้วจ้า เป็นอาชีพที่ยั่งยืนที่สุดแล้วจ้า สวัสดีค่ะ